ฤดูกาลแห่งสีสันและการเฉลิมฉลองในงาน The Season of Happiness 2024 ค่ะ ซึ่งดิฉันมีบรนัญญารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ไหนรอใครอยู่ โอ้โห เสียงดังแบบนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอ่ะย้ำนิดนึงนะวันนี้กิจกรรมของเราค่ะ เราจะมีมินิคอนเสิร์ตจากต้าห์อู๋วิทยานะคะสำหรับคนไหนที่บอกว่าอยากจะมาสนุกด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็สามารถเรียนเชิญมาได้เลยตอนนี้ด้านหน้าแน่นมากๆเลยนะ แล้วก็ย้ำเลยว่าวันนี้ค่ะเรามีเป็นกิจกรรมดีๆมินิคอนเสิร์ตและด้านใน เราก็มีเป็นร้านค้านะคะ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ พร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 50%ด้วยนะ คนไหนนะที่หลังจากจบมินิคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งไปทานอาหารกันได้เช่นเดียวกันนะรวมถึงจุดต่างๆค่ะภายในศูนย์การค้าของเกตเวย์เอกมัยค่ะ เราก็มีเป็นที่ถ่ายรูปสวยๆ เข้ากับธีมคริสต์มาสด้วยสำหรับคนไหนที่บอกว่าโหยวันนี้แต่งตัวแบบจัดเต็มนะ นอกจากมารอต้าห์อู๋แล้ว ยังสามารถไปถ่ายรูปได้ทั้งบริเวณทางเดิน BTS หรือจะเป็นบริเวณนะคะ ด้านหน้าห้างทางนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และในวันนี้หลายๆคนนะเห็นน้องๆน่ารักมากๆเลย เอ๊ะแอบยืนบังดีกว่า หรือว่าฝั่งนี้ดีนะ เอ๊ะบังหรือเปล่านะ ไม่ได้ไม่ได้น้องบอกโอ้ยพี่คะหนูสับซูมขนาดคูณ5แล้วนะน้อง อ่ะโอเครอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ต้าห์อู๋ของเราเตรียมความพร้อม เดี๋ยวได้สนุกไปด้วยกันแน่นอน แต่ขอย้ำนะว่าอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมด้วยเพราะวันนี้ ไม่ว่าจะช้อปปิ้งด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตของ KTC ก็สามารถช็อปได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 50% แล้วก็สามารถขอรับเครดิตเงินคืนด้วย วันนี้อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะคะ ที่ศูนย์การค้าของเกตเวย์เอกมัยของเราค่ะ เพราะวันนี้จัดกิจกรรมแบบจัดเต็ม ให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมในเทศกาลคริสต์มาสหรือคนไหนบอกว่า อุ้ยเสียงพี่จำ